นี่ทุกคน ต้นสาลีอันนี้ แต่ทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปเอาสาลีอยู่เทิงภูก่อน ไปเอาสาลีน้ำแม่เนาะแม่ขึ้นไปก่อนไปตัดแล้วเดี๋ยวเตะลงมา จะพาทุกคนเบิ่ง สวนสาลีของเราว่าสีงามหรือว่า เป็นมานดีบ่ไปเบิ่งนำกันทุกคน ไปเดินทางทุกคน บรรยากาศที่ที่ ให้ PhonephetDer ทุกคน เกือบล้มทุกคน โอ้ สวนสาลี ทุกคนสวนสาลี สาลีแม่ปลูก เชิงภูเลย โอ้ สาลี สาลีแม่ มาเท่านี้ไหมเนี่ย
โจ้มันนี่เก็บไป
คุณก็มี
ตัดอันนี้อ้อให้มันอันโค้งสิ
โอ้ดี
เก็บผักไหม สร้างเก็บบ่ของมัวขึ้น อืมว่าว่า
เก็บไปเก็บ เก็บสลี ไปชิมาฮอตบอกหน่อยเสมอจังนะก่อน มึงยงแต้มมาไหมเนี่ย
อืม
ดี
พวกสเปา
ที่ได้ปอ
มันก็มาถึงถุงอยู่
จะเบิ่งแม่พิมพ์ สวัสดี สวัสดี โอ้ยุงกับปากลาย ที่ลึก นี่ก็เป็นสวนนี่แม่เนาะสูบมักอึอันนี้ นี่ดอกอย่างบุ แม่เอิ้นดอกอะไรแม่นี่ ผักผักกาดอะไรนี่
ก็ มีบ้าน
ผักกาดคิ้วเหรอ
อ่าสกัดคิว
ผักกาดหื่นคือวาซาบินี่
สมมติบอกไว้ว่าอยู่มันสิ
อืม นี่ทุกคน ต้นสาลีอันนี้ แม่ตัด เอาไปหมดนี่นะ
เอาไปเม็ดมันจะไปหลอนเอาพอกินมันก็ยอ
เอาไปกิน
จะเป้ามันมา
พอกินจะเตรียมเป่าแล้ว
ไปขายให้พี่ขาย
ไข่เขาได้เนี่ยแม่
เจ็ดมานห้าพัน
อยู่บ้านเนาะ ฮะ
เจ็ดมานห้าพัน
อยู่บ้านเขาไข่เจ็ดมาห้าพันกีบ คือแก เจ็ดมานเจ็ดมานี่นะทุกคนห้าพันกีบ เนี่ยบ่นี่เป็นอะไรบ่แม่นี่ คือเกิน อยู่อยู่คนนั้นลูกสือกินอัน
โอ้จะยุงไล่
สามมันสิบพัน หัก <laughs> ข้านึงให้เหรอ
อันนี้สดีอันหน่อยอันนี้สดีทางกันเนี่ย
หักง่ายกว่านี้นิดนึง ง่ายกว่านี้นิดนึง อันนี้สลีอันนี้ก็อันข้าวเหนียว
สดีทำบ้าน
สลีบ้านๆเฮาเนาะ
อืมอ่อน แล้วกับเรื่องเอาไปเรียน
นี่มะเขือ เฮ็ดเฮ็ดแลบ บ่ได้เคยกินเฮ็ดแลบ จะเฮ็ดอันนั้น จะบดบดแล้วเอามาใส่ห่อใส่ใบนี่เลย ปรุงกันแล้วเรามาห่อใส่ใบนี่ไปหนึ่งคน นี่รส
โอ้จริงเอง
ต้นมะฮุง อ๋อทุกคนวิว วิวสวนก่อนวิวสวนเพชร นี่ไม่ตัด ยอดทุกคน โอ้ยผักครับจ๊ะ หักใส่ถุงใส่ถุง หักแล้วก็ตัด
มันก็จะน่า
ยุงโคตรหลายทุกคน มาดู ยุงมาเออถูก เอาให้เมื่อนะ ยุงเอง โอเคเด้อทุกคนคลิปนี้PhonephetDerกับพาทุกคน ยังแต่ลุ่มพุ่นเนาะยังแต่เชียงไฮ้ มาจอม ถึงมาเอาสาลี
เห็นผลขานขึ้นป้าเก็บร่อนอย่างนี้พอสุกแล้วก็ยาก
อยู่สิเด้อ
เห็นป้าพลาม
มีผักแรกพุ่นน่ะ
มันตุบไม่เป็นไร
อันนั้นปลูกผักซะได้
เก็บไว้ยอดอันนี้นั่นนี่
ยุงก็โคตรหลายทุกคน แล้วเด้อ
โอ้มันนี่เนอะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เอาเปียมาผีได้เนอะเอาเป้า